ใจร้ายจังเลยอ่ะ
กินจนเกษียณ
ขอตังค์พี่ฟิล์มค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เขายอมให้ทำ
ประกันเครื่องหรือยังคะถามแค่นี้
นะ
หูน่ากินมากเลย
ยัง
เห็นไหมดังกว่าไหม
เออ
นะ
พี่เอยังแบบ
แล้วมันต้องยังไงบ้างอะ
ถ่ายยากถ่ายยาก ใช่
อ๋อ แล้วเรา
ถ่ายไม่ได้
อันนี้ที่อยากเลย
คือมืดอย่างเดียวเลยวิดีโอก็
อ๋อ แล้วเราก็ให้มันหมุนพอดีไปเรื่อยๆอะครับ แล้วมันต้องเยอะขนาดไหนอะครับ แล้วเราก็ อ๋อ
โอ้
เออ
ถอดถุงมือทำก็อร่อย
อุ๊ย อร่อยยัง เล่นเองกันไปเลย
แล้ว
เออเล่น
เนาะ
แบบนี้คืออย่าไป
กันเอง
อ๋อ อันนี้ปิดต้องพอยังฮะอันนี้ประมาณนี้
น่ากินมากเลยอ่ะ
โอ้ย
โอ้
โอ้
เก่งอ่ะพี่ฟิล์ม
เห็นแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ
มากเลย โคตรอวยอ่ะ
เออ
ฮะ
ปั้นปั้นให้เป็นทรงหน่อย
ขอขอรูปหัวใจ
เออ เอาลูกกระต่าย ขอลูกกระต่ายมีหูด้วย
แล้วเราก็ราดได้เลยอะครับ แล้วก็ใส่เครื่อง
ให้ให้มันเป็นก้อนให้ได้ก่อน
ของใครวะ ของใครกินของใครดีอะ
เออ ขอหน้าผัดกะเพรา
ซ้ายขวาอย่างนี้เหรอครับ
ใส่ใจด้วยนะ
ทำไมแรง
แต่ต้องแต่ต้องคุมเดี๋ยวทำพลาด
แสงดอกตะลอ
แต่อันนี้ฮะเป็นครั้ง